สำหรับประเด็นร้อนในเช้าในบ่ายของวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวที่ต่อเนื่องกับเมื่อเช้านี้ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ได้มีการโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียนะครับบอกว่า
อืม
มีผู้ปกครองของนักเรียนโรงเรียนเบญจมมหาราชนะครับเดินทางมาจากทางด้านพื้นที่เสี่ยงนะครับสมุทรปราการพื้นที่สีแดงมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมมาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วก็เดินทางกลับไปสมุทรปราการเป็นที่เรียบร้อยและช่วงนั้นคือจังหวัดยังไม่มีการประกาศล็อก
อือฮึ
กักตัวนะครับเขาก็มาแล้วก็ไปนะครับแล้วก็มีข่าวลือว่าน้องคนในครอบครัวนี่ป่วย
อือฮึ
แล้วก็ไข้ขึ้นสูง
ครับ อือฮึ
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลแล้วก็มีคนถ่ายรูปนะครับก็คือนำส่งโรงพยาบาลบอกว่า เป็นครอบครัวของผู้ที่มาจากพื้นที่เสี่ยงพื้นที่สีแดงเกรงว่าจะติดโควิด สิบเก้า แล้วก็มีการแชร์กันโพสต์กันก็ปรากฏว่าพอโพสต์ไปแชร์ไปทางด้านบรรดาผู้ปกครองของนักเรียนโรงเรียนเบญจมมหาราชก็มีอาการครับอุจจาระและปัสสาวะขึ้นสมองครับ
ครับ กังวลกันถ้วนหน้าเลย
นะฮะกังวลใจกวนแล้วก็ไปรับลูกนะฮะกลับมาจากโรงเรียนทางผอ.ก็เอาที่สบายใจเลยอยากจะรับกลับก็กลับคนที่ไม่รับกลับก็เรียนต่อนะฮะ
ครับ อือฮึ
ก็ปรากฏว่าตอนแล้วก็เขาก็มีการตามว่านำเอาเด็กนักเรียนชั้นม ห้าที่ว่านี้ครับ
ครับ
ไปตรวจเช็คแล้วก็ปรากฏว่าเป็นอาการไข้หวัดใหญ่นะเป็นเป็นไข้หวัดนะครับ
ไข้มาธรรมดา ครับ
แล้วก็อุณหภูมิขึ้นสูงเป็นแล้วก็ตรวจแล้วเชื้อก็ติดลบครับ
อือฮึ
นะฮะก็เพื่อที่จะคือตอนนี้ยังคงรอผลอยู่ตอนเมื่อวานนี้ยังรอผลอยู่แต่ว่าออกมาล่าสุดนี้คือ
ครับ
ติดลบนะฮะคือไม่มีเชื้อแต่ประการใดครับแต่ว่าก็ยังไม่สบายใจอีกทีนี้ครับ
ครับ ครับ ทำยังไงล่ะครับ
ทางท่านผู้ว่าเองก็มีสื่อไปสอบถามอีกว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรอยากให้ท่านผู้ว่านะครับได้พูดคุยในประเด็นนี้ครับอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่านผู้ว่ากันนะครับอ่าเสียงท่านผู้ว่าว่า
อืม
อ่าแถลงข่าวในวันนี้ครับอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันฮะล่าสุดครับผมล่าสุดนะฮะ
คือขอบคุณมากครับพี่น้อง พี่น้องสื่อมวลชนนะครับที่ได้ ช่วย เขาเรียกตื่นตัวเรื่องของการที่จะ เอ่อเอ่อรายงานเกี่ยวกับสถานการณ์ การป้องกันการแพร่ระบาดโควิดในจังหวัด อุบลราชธานีนะครับ เอ่อเบื้องต้นนะครับตอนนี้เราก็ จับตามองว่าอุบลจะจะมีอะไรที่ ที่จะบอกว่าประชาชน ปลอดภัยแล้วก็ มี สถานการณ์ในบ้างนะครับณเวลานี้นะครับต้องบอกว่าต้องขอบคุณว่า เอ่อประการแรกก็คือ ที่พี่น้องพื้นที่ ชุมชนทุกหมู่บ้านตำบล รวมถึงสาธารณสุข พี่น้องอสมนะครับที่ได้ ติดตามตรวจคัดกรอง ประชาชนที่เดินทางมาจากจังหวัด พื้นที่เสี่ยงต่างๆนะครับ รัฐบาลประกาศพื้นที่ควบคุมสูงสุด นะครับ ยี่สิบแปด จังหวัด แล้วก็ พื้นที่ควบคุมสูงสุดพิเศษ ต้องจับจับตา การเดินทางหรือว่ากิจกรรมต่างๆของห้าจังหวัด ที่มีความเสี่ยงสูงมาก นะครับ ใน ประกาศนะครับ ในเวลานี้จังหวัดอุบลราชธานีทุกคนจับตามองที่ ความตื่นตัวเรื่องของ นักเรียนโรงเรียนเบญจมมหาราชนะครับที่ ได้มี การ ปฏิบัติการอย่างเข้มข้นของ ชุดปฏิบัติการของ อบจ.นะครับต้องขอบคุณนะครับ มีแต่งชุดเฝ้าระวังไปตรวจ และรับผู้ป่วยเข้าดูแล เอ่อ เรา พบว่านะครับ ผลการตรวจพิสูจน์ เด็กนักเรียนเบญจมมหาราชนะครับ เอ่อ ไม่มีไม่มีไม่มีผลที่เป็นบวกนะครับ ก็สบายใจได้นะครับ ทั้งทั้งคนที่ใกล้ชิด สัมผัสเสี่ยงสูง เป็นแต่ว่า บิดามารดานะครับแล้วก็ ผู้ใกล้ชิดนะครับ แต่ ยืนยันเบื้องต้นในเวลานี้คือว่า ไม่มีผลการตรวจว่าเป็นเป็นบวกไปว่า ติดเชื้อโควิดนะครับณเวลานี้เรายังมีแค่สองราย ที่เรามีมาจาก กรณีติดเชื้อจาก ภายนอกนะครับก็คือที่สมุทรสาคร และนนทบุรี ที่อำเภอวารินชำราบและจังหวัด
หน้าต่าง
นาอำเภอนาตาลนะครับที่ ต้องขอบคุณ ผู้ สัมผัสและ ติดติดติดเชื้อนะครับ
ส่วนอีกรายครับ
ไม่มีใครที่ ตรวจพบตั้งแต่ผู้สัมผัสใกล้ชิดเสี่ยงสูง ภริยา ครอบครัว แต่เราก็ไม่ได้นอนใจนะครับ เราเตรียมพร้อมที่พร้อมจับพร้อมกับที่จะช่วยดูแล สรุปว่าอุบล
ส่วน
ปลอดภัยครับ
ส่วนอีกราย ส่วนอีกรายที่
ส่วนรายที่เป็นมหาราชนะครับ
มาเที่ยว ไม่ส่วนอีกรายที่มาเที่ยวปีใหม่ ที่มาเที่ยวปีใหม่ครับ
แล้วก็ หรือมาเที่ยวปีใหม่นะครับ เราไม่มีปีใหม่นะครับเราลงกดไปแล้วนะครับ แต่ว่าคนกลับมาบ้าน ก็ปลอดภัยครับปลอดภัย โดยมาตรการของความเข้มข้นของ การประกาศของจังหวัดนะครับว่า เรามีเก้าจังหวัดนะครับที่มี เราต้องการันตี สิบสี่วันนะครับ
ยืนยันเลยครับไม่มี
ยืนยันว่าไม่มีผู้ใดที่ เอ่อมีความ เสี่ยงสูงแล้วก็ตรวจพบ เชื้อโควิดนะครับ ระดับ บวกนะครับ เราเป็นลบ แต่ก็อยากจะวิงวอนพี่น้องประชาชนว่า บนนี้แข็งแรงครับในเรื่องของการที่จะ ป้องกันการแพร่ระบาดนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานบริการหรือว่า ประชาชนทั่วไปนะครับตลาด เราประกาศร้อยเปอร์เซ็นต์หน้าค่าค่าติดค่า ใส่กากอนามัย แล้วก็ประกาศที่จะ ร่วมมือกัน รักษาคนบนพ้นโควิดครับ ขอบคุณพี่น้องครับ ขอบคุณอย่างยิ่งว่า เราได้ช่วยกันดูแลอย่างเต็มที่
ครับนั่นคือท่านผู้ว่าสิริวิทูลนะครับให้สัมภาษณ์ไปเมื่อวันวานนี้ครับเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับซึ่งทางด้านทีมงาน เอส เอ ที นะฮะก็คงจะเป็นติดตามข้อมูลเหล่านี้นะครับได้มีการรายงานกับท่านผู้ว่าบอกว่านักเรียนโรงเรียนเบญจมมหาราชนะครับบิดาของเด็กไม่มีอาการป่วยแล้วก็กลับไปทำงานตามปกติแล้วและก็ไม่ใช่ผู้ป่วยนะยืนยันไม่มีการติดเชื้อในบิดานะครับเด็กรายนี้จึงไม่มีความเสี่ยงโควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็ผลตรวจก็ไม่พบด้วยนะครับแล้วก็ครอบครัวของเด็กเองก็ไม่มีท่านใดมีความเสี่ยงจึงไม่ต้องมีการกักโรคแต่ประการใดและก็นักเรียน
ครับ
คนดังกล่าวก็สามารถไปเรียนได้ตามปกติแต่ว่าก็ขอให้สวมหน้ากากอนามัยทุกคนตามนโยบายของท่านผู้ว่าครับ
ครับ
อ่ะก็คงจะสบายใจขึ้นชัดเจนขึ้นเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็
อืม ๆ
มีการคือพูดง่ายว่า
โอ้โฮโลก Social นี้นะครับสงสัยกันตลอดเลย
แต่ละคนก็ รีบส่งข่าวกันนะครับเพราะเกรงว่าตัวเองจะตกข่าวเดี๋ยวจะไม่ได้รับรางวัลผู้ส่งข่าวยอดเยี่ยมดีเด่นแห่งชาตินะครับหรือว่าคนที่ส่งข่าวได้รวดเร็วกว่าเพื่อนในบรรดาโลกของโซเชียลมีเดียนะครับเพราะหลายคนก็อยากจะรักษาสถิติตัวนี้เอาไว้ว่าตัวเองไม่ใช่คนธรรมดานะเป็นคนที่ส่งข่าวเร็วมากนะครับ
ครับ ครับ เป็นคนมือไวใช่ไหม
เป็นคนที่เรียกว่ามือมันมือมันลั่นไปนะประมาณนี้ครับผม
<chuckles> ครับ
ไม่ได้คำนึงว่ามันไม่มีการตรวจสอบพูดง่ายๆนะครับด้วยความปรารถนาดีอยากจะรักษาตำแหน่งผู้ที่โพสต์ยอดเยี่ยมแห่งปีเอาไว้ครับผม
ครับ
มาอีกเรื่องหนึ่งครับเป็นเรื่องราวของหลายคนก็เป็นห่วงเรื่องราวของผับบาร์นะครับทางด้านผู้ว่าเองก็ได้มีพร้อมกับทีมป้องกันโรคติดต่อย่องเงียบบุกตรวจผับใหญ่สองแห่งนะครับกำชับให้ใช้มาตรการป้องกันอย่างเข้มงวดและก็เปิดให้บริการนักท่องเที่ยวไม่เกิน ยี่สิบสามนาฬิกาตามประกาศของจังหวัดโดยระยะแรกนะฮะทางราชการก็อำนวยความสะดวก ห้าสถานบริการถ้าเผื่อไม่ฟังก็จะใช้กฎหมายบังคับครับนะฮะ โดยเมื่อกลางดึกของคืนเมื่อวานนี้ครับคืนก็คืนวันที่เจ็ดมกราคมที่ผ่านมานี้ครับ
ครับ
นายสิริวิทูลนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมทีมป้องกันควบคุมโรคติดต่อเข้าตรวจสถานบันเทิงขนาดใหญ่ก็คือตะวันแดงสาดแสงเดือนมหาชนอุบลราชธานีอันนี้เคยไปหรือเปล่าไม่รู้นี่คุณชลทิศนี่ครับเคยไปไหมฮะ
เคยไปแล้วครับ นานแล้วครับ
นานมาแล้วนะฮะเมื่อสิบปีล่วงมาแล้วนะครับที่เคยไปนะฮะ
ครับ <chuckles> ไม่ขนาดนั้นแล้วครับ
แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือร้านยูบาร์นะครับ
อือฮึ
ยูบาร์นี่เคยไปไหมฮะยูบาร์นี่
ครับ อันนี้ก็นานเหมือนกันครับ
ครับมัน
เป็นอดีตไปแล้วครับ
มันอยู่ตรงไหนไม่รู้ยูบาร์นี่
ลืมแล้วครับ
ตะวันแดงสาดแสงเดือนอยู่ตรงไหนไม่รู้
<chuckles> ครับ แยกดงอู่ผึ้งนะครับ
แยกตรงอู่พึ่งที่เขาทำอุโมงค์นี่แหละฮะ
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้คือตะวันแดงใช่ไหมฮะ
ครับ
ส่วนยูบาร์ไม่รู้นะฮะ
อือฮึ
เพื่อตรวจมาตรการเข้มงวดคัดกรองของทางร้านกับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาใช้บริการครับพบว่ามีการติดตั้งเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิอัตโนมัติกับนักเที่ยวพร้อมกับมีจุดแจกเจลแอลกอฮอล์ใช้ล้างมือรวมทั้งมีการตั้งโปรแกรมไทยชนะรวมทั้งสมุดให้นักท่องเที่ยวนะครับลงรายละเอียดก่อนเข้าใช้บริการตามมาตรการป้องกันโรคนะครับก็เอาเป็นว่าเขาก็ปฏิบัติตามนะฮะย่องเงียบตรวจแต่ว่าก็เห็นว่าเป็นปกตินะครับอ่าเป็นปกตินี่ก็มีจุดลงทะเบียนนะฮะเรียบร้อยครับนะฮะมีจุดลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วก็รวมทั้งท่านผู้ว่าแล้วก็รองผู้ว่าสุภสิทธิ์นะฮะ
อือฮึ ครับ ครับ
อ่ารองสุภสิทธิ์ก็เข้าไปตรวจด้วยนะฮะเป็นไงฮะโอเคไหม
อื้อฮือ
ถือว่ามีการปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนะครับ
ครับ
โดยเน้นความหาสถานบริการไม่ให้ความร่วมมือนะครับไม่ให้ความร่วมมือร่วมใจการปฏิบัตินะครับทางเจ้าหน้าที่เองก็จำเป็นต้องเปลี่ยนบริการก็คือต้องให้คำแนะนำและก็อาจจะบังคับใช้กฎหมายครับ
ครับ
อันนี้คือขอร่วมความความร่วมมือแต่ว่าเขาก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นก็คงไม่มีปัญหาแต่ประการใดครับนะฮะนี่ก็เป็นเรื่องของทางด้านโควิดของอุบลเราครับเป็นประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นในวันนี้ครับก็ดูเหมือนว่าทางด้านโซเชียลนี่คือจังหวัดเองก็กังวลใจนะคือบางคนก็แพร่ข่าวเร็วมาก
อือฮึ ครับ อืม <chuckles>
พอเร็วมากแล้วทีนี้ความชัดเจนก็ไม่ปรากฏทีนี้ครับ
ครับ
ก็เป็นข่าวลือกันไปแต่ว่าที่ไม่เป็นข่าวลือก็คือเรื่องราวของอุบลเซอร์วิสตอนนี้ครับเขาไม่มีข่าวลือแล้วนะครับนี่ผมเพิ่งกลับมาจากอุบลเซอร์วิสนะครับ
ครับ
เพราะว่าไปตรวจไม่ใช่ไปตรวจเยี่ยมโควิด สิบเก้า นะไปตรวจรถนะครับผมก็คืออุบลเซอร์วิสนี้ถือว่าเป็นอู่ที่ใหญ่มากนะครับมีความพร้อมในการให้บริการมีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายห้องพักลูกค้า
ไม่เกี่ยวโควิดนะ
โอ อาร์ ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านเป็นศูนย์ซ่อมแซมรถยนต์นะครับความพร้อมนี่เทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์แต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และตอนนี้นะครับเขาได้มีการเปิดบริการเขาเรียกว่าเป็นตรอสถานตรวจสภาพรถเอกชนครับ
อืม
และเป็นแบบ one stop service ด้วยมาที่นี่ที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนครับสบายใจหายห่วงเปิดบริการแล้วตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา บริการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์นะครับ และก็ถ้าเผื่อเป็นรถที่ติดตั้งแก๊ส แอล พี จี หรือว่า เอ็น จี วี ครับก็มีการตรวจสภาพด้วย พร้อมรับทำพรบต่อทะเบียน พร้อมทำประกันชั้น หนึ่ง สอง สาม และก็ฝากต่อทะเบียนได้ด้วยก็คือไปเสียภาษีได้ด้วยครับ
อืม
ตอนนี้การฝากต่อทะเบียนตอนนี้ฟรีนะครับ ไม่มีเพราะเป็นโปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม มาที่นี่ครบจบทุกขั้นตอน One Stop Service นะครับ สอบถามรายละเอียดได้ ศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ ครับ อุบลเซอร์วิสนะฮะ ตอนนี้เพิ่มอีกแผนกหนึ่งคือตรวจ สภาพรถเอกชนครับ
อืม
อุบลเซอร์วิส หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ครับ
ครับ คุณผู้ฟังท่านใดนะครับ อยากได้ลูกบอล Elite Fire นะครับ ไปป้องกันอัคคีภัยที่บ้านที่สำนักงานของคุณนะครับ สามารถโทรศัพท์มาที่เราได้เลยนะครับ <coughs> เพราะว่าลูกบอล Elite Fire นะครับ เป็นลูกบอลที่ เอ่อ เป็นลูกบอลดับเพลิงอัจฉริยะที่ผลิตโดยคนไทยนะครับ ใช้งานสะดวกสบาย แค่โยนลูกบอล Elite Fire เข้าในกองเพลิงนะครับ หรือคุณผู้ฟังจะแขวนลูกบอล Elite Fire ไว้ในจุดสุ่มเสี่ยงที่อาจจะเกิดเพลิงไหม้นะครับ เมื่อ Elite Fire เจอความร้อน เขาจะระเบิดตัวเองออกมานะครับ สารเคมีที่ใช้ในการดับเพลิงก็ระเบิดออกมาดับไฟอย่างง่ายดายทีเดียวนะครับ หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะครับ อยากได้ลูกบอล Elite Fire ไปป้องกันอัคคีภัยที่บ้านที่สำนักงานของคุณนะครับ โทรศัพท์มาหาเราได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม แล้วก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด สี่ สี่ สอง ครับ
ส่วนผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับ สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง มองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นครับ ไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย ให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ ช่างก็จะไปเลือกเลนส์ที่เหมาะสมกับสายตาของเรา ตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้า เราไปโคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารี สวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพ สามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่น สวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจ อยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีครับ
โรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งแรกของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ที่ผ่านการรับรองมาตรฐานการตรวจเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับ จากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แห่งแรกของอีสานใต้นะครับ ที่นี่เขาก็มีบริการเรื่องการตรวจเชื้อโควิดนะครับ รู้ผลทันใจภายใน สาม ชั่วโมงนะครับ นอกจากนั้นยังเป็นสถานที่กักตัวด้วยนะครับ เฝ้าระวังโรคผู้เดินทางกลับจากต่างประเทศนะครับ มีการให้บริการให้ชาวต่างชาติและชาวไทยที่จะเข้าราชอาณาจักรด้วยนะครับ ท่านใดที่อยากจะไปตรวจโควิดนะครับ ถ้าเป็นพื้นที่เสี่ยงนี้นะครับ ฟรีนะครับ แต่ถ้าหากอยากประสงค์จะไปตรวจธรรมดานี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายบ้างนะครับ ท่านใดที่อยากจะ อ่าทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ โทรศัพท์ไปที่โรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีได้เลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ และก็ ศูนย์ สี่ ห้า สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า โรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีครับ
ให้บริการทุกวันนะครับ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึงบ่ายโมงนะครับ รู้ผลภายในเวลา หนึ่ง วันครับเดิมทีบอกว่า
ครับ
สาม ชั่วโมงตอนนี้คือคนตรวจเยอะ ก็เลยจำเป็นต้องเพิ่มเวลาเล็กน้อยครับ
อะฮะ
เพื่อความมั่นใจและก็สบายใจนะครับ
ครับ
นะฮะ